สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่ ที่คอกงัวน้อยกระโดนเฮาคือเก่าครับ ฝนตกกันมือครับบ่ได้ไปไสเลยวันนี้ก็สิเอา หญ้ามาให้มันครับผมหญ้า มาให้งัวครับโอ้โห ไปใส่บ่ได้เลยครับไปทายไกลบ่ได้เลยแต่ไหนก็มาเบิ่งงัวน้อยกระโดนเฮาก่อนแล้วครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม เป็นหญ้ากินนี่นะครับ โอ้ นี่ครับผม หญ้ากินนี่ครับผม นี่ครับผมยายกินนี่สีม่วงครับเอามาให้งัวครับบ่ต้องอัพโอ้ย คือว่า เอาให้แบบนี้เลยครับบ่ต้องจับครับผมกินอยู่ครับผม ง่ายครับผม ยา กินนี่ครับ กินนี่สีม่วง กินนี่สีม่วงกินนี่บัมโบสอะไรยัง บัมโบซ่าเป็นแบบนี้ เจ้าพิษว่ามีอยู่3สายพันธุ์3อย่างที่เป็นเกี่ยวกับกินนี่นะ ผมจำผิดเด้ ผมจำผิดก็เอาเป็นอย่าง เอาออกไปได้เลยนะ ช่วงนี้เขาก็บ่อยากให้เฮาขนย้ายสัตว์นะครับเพราะว่ามันมีโรคไอ้ชนิดหนึ่งโรคอิหยังบุไอ้ อิหยังวะ ลำปีอีกกุ๊กกิ๊กอย่างนี้อย่างเนี่ย จำเถอะโรคอันนั้นละ <laughs> โรคอันนั้นละครับ ก็บ้ากัน เบิ่งแง่งัวเลยนะครับเด้อครับเห็นมันเป็นตุ่มตัวเป็นตุ่มตุ่มจังซี่เลย เป็นตุ่มมันโตมันนะ เป็นตาย้านอยู่ เพราะว่าจังมันมี วัคซีนจังรักษาอยู่ มันก็ดีนะทั้งนี้บ่ค่อยมีครับ ส่วนมากมันจะมีทั้งใน อำเภอ ที่เมืองใหม่บ่หรือแถวๆพุ่นล่ะที่เบิ่งจากไอ้ กลุ่มหรือกลุ่มในกลุ่มไอ้ยูทูบยังเขาบอกกันนะครับผมก็บ่ค่อยแน่ใจปานใดกับโลกนี้ ดีแฮงที่น้องมาแถวนี้ก็มาแถวนี้โอ้ย เป็นไงน้องงัวหน่อยอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวบอก แฮะ ฝนตกเบิดมื้อครับผม ตกแต่เช้าเลยนะ หญ้าก็ตั้งแต่ตัดไว้แต่มื้อฮึดฮึด ว่าแต่ไว้แต่หมู่บ้านนะครับ ก็เลย โอ้ย ก็เอามาให้มันกิน หญ้าไม่บริตัด เต็มป่าเต็มถังกับแพะ ซึ่งแสบแพงโอ้ต้นนอง <laughs> ต้นนองยังแพะดูต้นนอนเลย แค่นี้ใช้เสียครับ งามงามครับผม งามไม่ดีเลย โอ้ย ผมพูดถือเบากันแน่เอา อย่างนะ นี่ครับผม โอ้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 ย ไม่ได้บอกหรอกคือ ย้ำเถอะ จะกินซุ่มอยู่รวมไปตัวเครื่องถือเขาเบา นี่ครับผมยาย กินนี่ครับจะมาไอ้ ไม่เบาเสียหรอกหากินหัวมึงโอ้ย เงินน้ำ เงินหลายเอากินต้องกินต้องเฮียโว้ย ตัวมันเฮียลงกินนะตี จะเป็นหน่อไป แพ้น่ะส้นน้อง จะสร้างแง่งมอนี่ไม่ไปส้นน้องเว้ยอยู่กันไม่ส้นกันอยู่ แย่งกันกินที่หลายเขาเดี๋ยวต้องลูกเฮียเบิดโอ้ยมึงเก็บกินได้ด้วย ตัวในมือก็อยู่ในตารางอันนี้อยู่ในล่างอันเดียวกัน <laughs> มันอันเดียวกันมันจอบอยู่ในมือกูแท้ หากันหัวโอ้ยเนาะดังงัวน้อยไทยกระโดน <laughs> คนก็ตกเปียกเบิดรถ นี่ ผมว่าก็มีคนน้องเบิ่งงัวนะครับกับบ่เอาครับ บ่เอาก็เป็นหยังเอาก็เลี้ยงกันต่อไป แต่สักมือเขาได้ไปจากเฮาดีเฮาก็ จะคิดฮอดเฮาแน่นอนนะผมในใจกับ บ่อยากคิดปล่อยแล้วล่ะเพราะมันความผูกพันเนาะนี่ล่ะ น่าฮักได้ผมว่า เขามีความผูกพันกันแล้วเขาก็บ่อยากเข้าจากไปไสนะครับ 13,000 เนาะคันมันขายเลย ตัวบักใหญ่นึงแหม คิดไปคิดไปคิดมากับ บอก ขายปานใด เหลืออยู่แค่นี้เองเนาะ จาก25ตัวนะครับเต็มคอกเลย เต็มคอกเลยตอนแรกไหมเต็มหมดเลย เหลืออยู่7ตัวครับผม แปะก็แพะ แพะในรุ่นแพะก็มีอยู่4ตัวก็เหลือแต่แพะผู้เดียว รุ่นมันขาวๆแพะ มีอยู่4ตัวตอนแรกขายเบิดเหลือตัวเดียวนี่แหละ ตัวนี้ส่วนใดซุ่มหน่อยๆไทยกระโดนเกิด มาครั้งแรก เราที่บ่ยังแล้ว เหลืออยู่7ตัวครับ25ตัว ก็ขายได้ครับถ้าจะขายคิดจะขายนะแต่พอ ให้ที่ทอนมันดีนะครับ ก็ถามว่าได้กำไรบ่พี่ถามว่าได้กำไรบ่กำไรบ่เนาะ กำไรของคุณคือคุณต้องการเท่าไหร่ แต่มันกำไรหลักเป็นหมื่นมันคงเป็นไปบ่ได้หรอกครับงัวน้อยไทยกระโดนงัวไทยกระโดนเนาะไทยกี่ มันอยู่แค่หลักพันครับผม นี่แหละคือบอกให้ฟัง ที่ละ ไปชนกัน <laughs> มาตรฐานตุ่มมึง ชนกัน มันขืนกันอะไรเห็นมันขืนกันนะครับ กินแต่หญ้าครับผมอาหารเสริมบ่มีครับบ่มีเงินซื้อ <laughs> บอกแบบนี้นะ ใครอยากส่งเสริม อาหาร จากกระสอบ มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะโฆษณาให้ โฆษณาลง YouTube อยู่แล้ว เพื่อขายได้กระบอกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวมาพรีวิวให้ครับผม ความสุข บางครั้งบางคราวเขาก็บ่จำเป็นต้องไปไขว่คว้าหาที่ไกลๆหรอกครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วโอ้โห หากูสิสึงนำในใบสึงเสือแพะแพะอยู่ซื่อแพะ กูสิเว้าจังสึงก็บ่ได้เว้าอยู่ อ้วพวกนี้มาคัดแต่กันฮะเอาไหม <laughs> มีหยดเอาไหม นี่ครับผม ความสุขเราก็บ่จำเป็นต้องไปไขว่คว้าหา ที่ไหนไกลๆครับ นี่แหละครับความสุข ของวัวน้อยเฮานี่ครับ ความน่ารักของมัน ความน่ารักของวัวน้อยครับผม ไทยกระโดนไทยกี่ สลับไอ้ไผ อันเอ้า โอ้ย บ่ได้เว้าดีกูเด้อเตือนละกูเนี่ย วันก็หลายครับมันตกเบิดมื้อเลย ตอนนี้ก็สิตกไปเด้อ นี่แหละครับความสุข ไอ้ที่หาได้ ตามมันนอก ความสุขของคนเลี้ยงวัวคือเห็นวัวได้อิ่มนี่แหละครับ ความน่ารัก บ่จำเป็นต้องมีหลาย สำหรับคนทุนน้อยครับผม สามารถเลือกได้ทุนน้อยเฮาทุนเราหลายเฮาก็เลี้ยงวัวไทยเฮานี่แหละ ทนต่อโรคทนหยังครับผม เห็นผมก็เห็นแต่งัวไอ้ พวกนั้นแหละเห็นแต่โรคช่วงนี้เห็นมันเป็นโรคอยู่นะ คือว่าโอครับงัวไทยเฮาก็โอเคครับงัวไทยไอ้กระโดนไทยกี่เฮานี่แหละครับ เราบ่จำเป็นต้องไป ไฟฟ้าแล้วครับเพราะว่าเฮาต้นทุนเฮาน้อยครับผม สำหรับต้นทุนไอ้คนทุนหลายก็บ่เป็นหยังครับสำหรับคนทุนน้อยเฮาก็เลี้ยง เลือกเลี้ยงงัว น้อยๆจังซี่นะครับ สำหรับต้นทุนหน่อยๆนะกำไรบ่หลายครับแต่ว่า มันก็คือความสุขกำไร อยู่หลักพันมันก็พอแล้วมันจะกำไรเป็นหมื่นเป็นบ่ได้ครับก็บ่เป็นหยัง ขายง่ายครับงัวไทยกระโดนเนาะ พอเป็นงัวที่ สำหรับโอ้เห็นว่าเขา แนบหนาตาสวรรค์เลย สำหรับไอ้ความจริงครับสำหรับไอ้ ทำเป็นอาหารมันจะรสชาติดีครับผมงัวไทยกระโดนเนาะ โอ้โห อ๋อพ่อตามยามันเหรอ เดี๋ยวจะกินไหม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม แค่มาอัปเดตว่าหน่อยคือเอาครับผมอยู่ไป <laughs> ว่าไงคือผมอยู่ไปครับฝนตกเบิดมือครับผม พยายามทำคลิปไปเรื่อยครับสำหรับงัวหน่อยแท้กระโดดของเขาครับ นี่ครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณแต่อีกกระดังหนา เดี๋ยวแรงๆจะกินอีกโอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับคนที่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ผมจะนำเสนองัว นี่แหละ งัวหญ้าหรือสัตว์สี่เท้าทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็เบิ้งงัวหน่อย ถ้ากระโดนของเราไปก่อนครับเพราะว่า อากาศบ่เป็นใจที่จะไปถ่ายทำที่อื่นเลยครับผม ขอโทษหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม